ครับท่านผู้ชมพบกับกับผมช่องสัง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย AIS วันทูคอล นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า ตัว เก้า รหัสนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ช่วยกันกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และก่อนจะไปสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และพร้อมแล้วไปรับชมเน็ตตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตตัวที่หนึ่งกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน หนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่ห้า เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสามสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่แปดนะครับ เน็ตตัวที่แปดกดดอกจัน เจ็ดแปดแปดดอกจัน เก้าศูนย์ห้าแปดสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสี่กิกระยะการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ เน็ตตัวที่เก้านะครับ เน็ตตัวที่เก้าตัวสุดท้ายกดดอกจัน เจ็ดแปดแปดดอกจัน เจ็ดสองหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สี่ กิกระยะการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง เก้า ตัว เก้ารหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ